โอเคเช้าวันใหม่นะครับ <coughs> เดี๋ยวต้องเผาเนื้อ นะ ตอนนี้คือต้องตัดไม้ก่อนนะครับ อันนี้เดย์เท่าไหร่แล้วอะ เฮ้อลืมเปิดรายการเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด นี่น่าจะเป็น part สามหรือ สี่หรือห้า สัก part หนึ่งนะ <laughs> จำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะจริงๆก็คืออัด อัด เวลาเดียวกันหมดนะครับ แค่ว่าแบ่งแต่ละวันเป็นวัด part เอานะ <coughs> ตัดต่อไปเยอะๆนะคะ เพราะว่าเรา บ้านที่เราสร้างเนี่ย มันค่อนข้างใช้ไม้เยอะ มา <coughs> เราควรจะรีเลือดไหม ทุกคนว่าไง ควรไหม เก็บของก่อน <coughs> โอเคครับ แล้วก็ วางไอ้นี่อย่างนี้ ประมาณนี้อ่ะ พอแล้วนะ เราจะวางเป็นทางด้าน เอ่อ อุ๊ย เราจะวางเป็นบันได เพื่อทำเป็นหลังคานะครับ ได้ประมาณนี้ ปึ๊บ อันนี้ ตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วเราก็ ปึ๊บ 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 เราน่าจะต้องตัดไม้อีกเยอะๆเลยนะ ดูท่าแล้ว ไม่พอจริงๆนะครับผม ดูจากการบริโภคไม้ของเราแล้วนั้น ไม่พอหลังคาบ้าน แล้วแต่คนจะสร้างนะ แต่ว่า ผมคิดว่าทรงนี้มันเข้าดีอ่ะ ก็เลยเอาเป็นทรงนี้นะ ถ้าตายอยู่ตรงนี้มันก็จะของตกอยู่ตรงนี้ โอ้ ดีนะเนี่ย แล้วมันจะหายไปเมื่อไหร่โอ้ดูน่าเกลียดมากเลย เขาดูน่ากลัวมาก แล้วเราก็ฝังเขาไม่ได้ด้วย How to How to กลบอย่างไร น่ากลัวมากเลยนะ ลองคิดว่าแบบเจอศพตัวเอง เอาหายแล้ว What? โอเค เราน่าจะถึงจุดสูงสุดแล้ว <coughs> ตรงนี้ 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 ตรงนี้เราจะใช้เป็นอย่างอื่นแทนนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ เวลาผ่านไปไวมาก อาจจะต้องตัดเป็น part หน้านะ แต่บ้านเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ ดูดิ โห จริงๆถ้าเป็น ไม่เป็นไรนะครับ เราไม่กล้าตัดมัน ถ้าเราไปตัดมันมันอาจจะร่วงมาหมดอีกก็ได้ เดี๋ยวเราต้องสร้างใหม่ทั้งหลังก็ไม่ไหวนะครับ <coughs> episode หนึ่งประมาณสิบนาทีได้มั้ง คลิปไม่ยาวมาก ประมาณเพลง Body Slam เพลง Big Ass ประมาณสองเพลงนิดๆนะฮะ โอเคหักพอดี อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้ไปกดอะไรเข้าไม่รู้นะ โอเคครับ เท่านี้น่าจะ น่าจะได้อยู่หรือเปล่า อ๋อ เกือบ หินหมด ไปขุดหินก่อนนะ นี่เราก็กบ น่าจะขุดทันอยู่นะครับ รีบหน่อย รีบหน่อย โอ้แต่บ้านเกือบเสร็จอยู่นะเนี่ย อืม ได้อยู่นะ อืม เราได้หินมา สี่สิบแปด ก้อน น่าจะพอนะ เพราะเราไม่ได้ใช้เยอะนะครับ อะไรแมลงวันเหรอ อือ มานี่ อืม ได้อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย แมกกอต คืออะไร ใช้ทำอะไรได้ เก็บไว้ก่อนนะ เอ๊ะ เราจะ อ๋อ เราจะเอาหินมาทำขวาน <coughs> ต้องการที่จะเอาหินมาทำขวานนั่นเอง ก็อันนี้ แล้วก็รอกเปลือก หมด จด ขุดอันนี้ออกก่อนนะครับ อืม จะมืดแล้ว น่าจะทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยว part หน้าเราก็ยังคงสร้างบ้านต่อนะ ถ้าให้มันเสร็จเสร็จ หลังจากที่สร้างบ้านเสร็จแล้วเราจะทำเป็นคลิปยาวนะ อ่า เพราะอันนี้ที่เราทำเป็นคลิปสั้นเพราะว่า เพราะเรา เราขี้เกียจอัดเยอะๆนะครับ <laughs> เป็นสองอัน สี่ รีบนอน ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบ เอ่อ สำหรับ part นี้ก็ สวัสดีครับ